สวัสดีครับ ทีฮวย Channel Arsenal แฟนคลับครับผม วันนี้พฤหัสที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วนะครับ <laughs> เมื่อคืนนี้เมื่อวานนี้ก็ต้อง ขอบคุณนะครับพี่น้องที่เพิ่งเข้ามานะครับ ไม่แน่ใจว่าเพิ่งเข้ามาป่ะ แต่ว่า ดูชื่อแล้วไม่คุ้นนะ แล้วก็ได้ อุดหนุนนะครับพี่พินโยนะพินโยนครปฐม <laughs> พินโยสัมพรานใช้คำว่าพินโยสัมพรานแล้วกันก็อุดหนุนมาสามกล่องนะครับ ขอบคุณมาก นะครับ เป็นกำลังใจให้ที่ห้วยนะครับนี่ อุดหนุนอะไรอุดหนุนหมึกคลาสสิกของที่ห้วยนะครับ ขนาดหนึ่งร้อยกรัมนะแน่นๆนะครับพร้อมน้ำจิ้มสุดเด็ดแล้วนะครับ แล้วก็ สะอาดเป็นเกรด A นะครับเหลือตัวใหญ่ๆเลยนะขนาดนี้ ดูแล้วประมาณสักสิบกว่าตัวนะครับ แล้วก็ ทำผ่านกรรมวิธีทำความสะอาด แล้วก็กรรมวิธีของร้านไม่ใส่สารกันบูดไม่มีสารปรุงแต่งใดๆทั้งสิ้นครับหนึ่งร้อยกรัมครับหนึ่งกล่องขนาดที่เห็นสามร้อยยี่สิบบาทส่งทั่วไทยนะครับถ้าสั่งเป็นโปรชุดโปร สามกล่องก็คิดเพียงแค่ กล่องละสามร้อยบาทพูดง่ายสั่งสามกล่องขึ้นไปคิดเพียงแค่กล่องละสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่น้องก็วันพี่พินโยสัมพรานก็อุดหนุนมาสามกล่องนะครับคุณสูงๆเลยนะครับฝากกันด้วย T O N T C R A B ครับต้นครับทางไลน์นะครับก็ว่ากันนะอ่ะ เมื่อคืนก็บอลสนุกโอ้โหบาเยิร์น <laughs> ตดจะไม่ทันหายเหม็นแล้วพี่น้องปูดเดียวกลิ่นยังอยู่เลยนะโอ้โหโดนลาฟินยาวานลาฟินยาก็แฮตทริกโอ้โหโคตรแรงเลยตอนนี้นะสำหรับตัวของบาร์เซโลนาครับก็อัดไปแบบไม่ไว้หน้านะกุนซือเก่าด้วยฮันฟลิกนะครับเป็นกุนซือเก่าของบาเยิร์นด้วยแต่ว่าพอมาคุมบาซ่าปุ๊บมาไม่สนใจแล้วทีมกงทีมเก่าจัดเต็ม <laughs> จัดเต็มครับสี่ประตูต่อหนึ่งนะเสือใต้ไม่ค่อยดีนะสองแมตช์หลังสุดออกไปเยือนเนี่ย ไม่ได้สักแต้มนะไม่ได้สักแต้มนะแพ้แอสตันวิลล่าแล้วก็ล่าสุดแพ้บาซ่านะก็เดี๋ยวมาไล่เรียงกันคู่อื่นก็สนุกนะครับแต่ว่ามันจำเป็นต้องดูคู่เดียวอ่ะอีกก็เงี่ยๆหูฟังแล้วก็ดูตัววิ่ง ก็ลิเวอร์พูลก็ชนะไปนะครับเมื่อวานนี้เมื่อคืนนี้ชนะไลป์ซิกนะนูเนสนะครับยิง นำไปชนะไป หนึ่งศูนย์ ครับซิตี้ก็ชนะไปสบายๆครับเฟเนยูดบุกไปชนะเบนฟิก้า สามหนึ่ง นะและคู่ที่พลิกล็อก ถือว่าพลิกล็อกพลิกโผเลยคือลิวลิวของฝรั่งเศสครับต้องบุกไปเจอไอ้ตราหมี <laughs> แอตมาดริดของเดียโกเซเมเน่ครับโอ้โห บุกไปชนะ สามหนึ่ง อันนี้ถือว่า ค่อนข้างที่จะพลิกล็อกของจริงนะแล้วก็ตัวของซาเก็บบุกชนะซาวบวก สองศูนย์ แล้วก็อินเตอร์มิลานครับบุกชนะอย่างบอยเบิร์น หนึ่งศูนย์ อินเตอร์มิลานเดี๋ยวแมตช์หน้าเราจะเจอ <laughs> เราต้องไปเยือนซานซีโร่ครับเจออินเตอร์มิลานงูใหญ่นะก็เดี๋ยวค่อยว่ากันเมื่อถึงตอนนั้นละกันนะครับแหมก็เมื่อคืนบอลสนุกจริงยอมรับว่ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนี่สนุกก็ทำให้สถานการณ์ตอนนี้อ้าวมาดูก่อน โอ้โหหล่อเลยสำหรับลูกทีมของอูไนเอเมรี่ครับแอสตันวิลล่าอดีตแชมป์ปีหนึ่งเก้าแปดสองนะ นำโด่งเลยครับไม่แพ้ใครและไม่เสียประตูให้ใครเลยสำหรับแอสตันวิลล่าเอานี่เอานี่นะ ยิงหกลูกครับแล้วก็เก็บเก้าแต้มเต็มอันดับสองลิเวอร์พูลมีเก้าแต้มเช่นกันครับ อ่ายิงหกนะแล้วก็เสียไปหนึ่งนะครับขณะที่ซิตี้เมื่อคืนนี้ก็คืนฟอร์มครับมีเจ็ดแต้มซิตี้เจ็ดแต้มมอนาโกเจ็ดแต้มเบรสเจ็ดแต้มลิเวอร์คูเซ่นเจ็ดแต้มและอินเตอร์มิลานเจ็ดแต้มครับสปอร์ติ้งลิสบอนเจ็ดแต้มแล้วก็ Arsenal เจ็ดแต้ม Arsenal ตอนนี้อยู่อันดับที่เก้าเพราะฉะนั้นโอ้โหครั้งหน้าเนี่ยอันดับเก้าเจอกับอันดับเจ็ดคือเราต้องเจอกับอินเตอร์มิลานโดยตรงเลยก็อืมก็ว่ากันหนึ่งถึงแปดเข้ารอบสิบหกทีมสุดท้ายทันทีนะครับ หนึ่งถึงแปดเข้าสิบหกทีมสุดท้ายทันทีแล้วก็ที่เหลือเก้าอ่าเก้าถึงสิบ เก้าถึงยี่สิบสี่ จับคู่เตะเพย์ออฟ <laughs> ไปเหนื่อยอีกสองแมตช์นะแล้วถึงจะเข้ารอบสิบหกทีมสุดท้ายที่เหลือยี่สิบห้าถึงสามสิบหก bye bye เลยไม่ได้ไปเตะไอยูโรป้าด้วยนะ bye bye เลยนะจบขอบข่าวเลยนะวันนั้น ติดหนึ่งในเก้าไว้ก่อนเอ้ติดหนึ่งในแปดไว้ก่อนนะยังไงก็ต้องติดหนึ่งในแปดไอ้ดูเส้นทางเราก็เดี๋ยวเราเรามีหนักๆก็มีจะต้องไปเยือนอินเตอร์ ไปเยือนอ่าตัวของสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับแล้วก็ที่เหลือก็รับรับมือในบ้านเจอมอนาโกเจออ่าชิโรนาอะไรพวกนี้ก็น่าจะน่าจะนะน่าจะ <laughs> อ่ะเมื่อวานนี้นะครับหลังจากที่เราชนะ เออเมื่อคืนชนะใครวะ <laughs> เอาชัคตาโดเนตสมองแม่ง blank เฉยเลยนะชนะชัคตาโดเนตไป หนึ่งศูนย์ นะครับแล้วพี่ตาก็ให้สัมภาษณ์นะเมื่อวานนี้กาเบรียลมาติเนลลี่ก็เป็น Man of the Match กันพี่ต้าสัมภาษณ์บอกว่าเราเพิ่งผ่านการเล่นประมาณสองวันครึ่งได้พักอ่ะ เราได้พักสองวันครึ่งครับแล้วก็ เพิ่งกลับมาเขาก็ให้เหตุผลว่านักเตะบินจากทีมชาติมาแล้วก็มารวมตัวกันมาแข่งลีกมาแข่งลีกก็มาแข่ง ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกก็ เขาก็คาดการณ์ไว้แล้วว่าต้องเจอเรื่องของการที่นักเตะบางคนอาจจะต้องฟอร์มหล่น เป็นการคาดการณ์ซึ่งเป็นหลายๆทีมก็เป็นนะครับเออหลายๆทีมก็เป็นก็อยู่ที่ด้วยว่าจะดูแลจัดสรรยังไงนะครับมันก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ต้องเจอกันแต่ว่าเมื่อรู้ว่าต้องเจอก็ต้องจัดสรรยังไงก็ก็ตามนี้นะครับ ครึ่งแรกเราพยายามโหมแต่ว่ามันไม่สามารถที่เปลี่ยนประตูที่พอให้เราอุ่นใจได้ก็คือการได้หนึ่งประตูเนี่ยมันยังไม่พอจบได้หนึ่งประตูสังเกตไหมเราเอาอยู่อะ เราพยายามที่จะจบลูกสองลูกสามให้ได้คือถ้าถ้าเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นสองสามได้นะโหมันจะแบบสบายๆเลยใช่ไหมแต่ในเมื่อมันแค่หนึ่งลูกเนี่ย อะไรอะไรมันก็ยังเกิดขึ้นได้นะครับเราต้องการที่จะเปลี่ยนเป็นประตูเพื่อปิดเกมนี้ ให้ได้นะครับแล้วก็แต่ว่าครึ่งหลังอ่ะเราทำให้งานตัวเองได้ยาก เพราะเราเสียบอลในพื้นที่ที่เราไม่ควรเสียหลายลูกหลายหลายหลายจังหวะนะครับมันก็เลยทำให้เกมเปิดมากขึ้นนะแต่เฮ้อมันก็เป็นชัยชนะที่เราต้องการตอนนี้เรามีเวลาพักอีกสี่วัน พักอีกสี่วันเต็มๆนะครับ ในการที่จะเปิดบ้านรับมือลิเวอร์พูลทีมจ่าฝูงนะต้องใช้คำนี้เลยนะครับพี่ต้าบอกว่าเชื่อผมเถอะในสุดสัปดาห์นี้เราจะ fly <laughs> เขาใช้คำว่า flying เลยนะครับก็เราจะกลับมา มีฟอร์มที่ดีนะฝรั่งเขาจะแปลแบบเว่อร์เราจะกลับมาทะโยทะยานโบยบินสำหรับตามผมก็คือจะกลับมามีฟอร์มที่ดีอีกครั้งหนึ่งในการที่รับมือกับลิเวอร์พูลนะครับต่อจากนี้ไปสี่วันที่เหลือเราจะต้องใช้เวลา ประเมินสถานการณ์ต่างๆว่า เราจะต้องทำอะไรบ้าง เสร็จจากเมื่อวานนี้เสร็จจากเมื่อคืนปุ๊บพักหนึ่งวันพักหนึ่งวันเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นเต็มเหนียวเลย นะครับใช้เวลาอีกประมาณสองวันกว่าที่เหลือในการเตรียมทีมให้ดีที่สุดนะก็อย่างนี้ ผมคงไม่ไล่ไม่ไล่ไม่ไล่ในในตำแหน่งแต่ละคนแต่เราคงเห็นแล้วนะครับว่าอ่าไล่ก็ได้อย่างตัวของมาร์ตี้ค่อนข้างโดดเด่นมาร์ตี้หลังจากที่ช่วงแรกฟอร์มตกจำได้ไหมครับฟอร์มตกแล้วก็ไม่มีส่วนกับเกมเท่าไหร่บอลคุกคุกติดติดขัดขัดจะส่งก็ไม่ส่งจะเลี้ยงก็ไม่เลี้ยงจะยิงก็ไม่ยิงอะไรเงี้ยที่เราดูแต่ตอนนี้มาร์ติเนลลี่เริ่มกลับมาเป็นคนเดิมแล้ว นะครับการตัดสินใจที่เด็ดขาดการส่งเป็นส่งยิงเป็นยิงเนี่ยกลับมาเป็นคนเดิมแล้วที่เราอยากเห็นนะครับแล้วก็เราเริ่มได้เห็นแล้วก็หวังว่าคงจะรักษาฟอร์มนี้ตลอด คายฮาแวร์ตครับมีประโยชน์มากๆนะครับผมบอกได้เลยนะสำหรับใครเออวันนี้ไล่จากหัวไปหลังเว้ย <laughs> ทุกทีไล่จากประตูอ้าวหรือไล่จากหน้ามาหลังแล้วกันอ้าวคายฮาแวร์ตครับถือว่ามีผลงานที่ดีนะครับในการพักบอลพิงบอลชิ่งบอลสังเกตไหม อ่าพักให้ทอสซายิงพักให้อ่ามาร์ตี้ยิงพักให้เชซุสยิงอ่าเออแล้วตัวเองก็มีโอกาสยิงแต่ว่าก็ไม่ไม่ไม่ประสิทธิ์ผลเท่าไหร่ถือว่าลงมาช่วยดีและเกมรับโอ้โหโคตรโคตรสุดนะขยันนะใครว่าใครว่าตัวของคายฮาแวร์ตไม่ขยันเนี่ยต้องไปดูนะครับขยันเล่นมากๆเกือบกาเบรียลเชซุสเมื่อวานเล่นในตำแหน่งปีกขวามิดฟิลด์ตัวริมเส้นทางขวาแทนบูกาโยซากาซึ่งตอนแรกผมคิดว่าน่าจะเป็นลาฮิมนะอ่ากลายเป็นพิต้าเอาตัวเอาทางนี้มาก็ถือว่าถือว่าดีนะครับ อ่าปั่นป่วน ทางสร้างความคุกคามให้ทาง ตัวทางซ้ายของเขาได้อย่างดีเลยเพราะนั้นถือว่า ก็ขาดเรื่องการจบสกอร์นะมีโอกาสจบสกอร์ สองสาม ครั้งนะครับจากลูกของไคฮาแวร์ตก็ติดเซฟติดอะไรเนี่ยแหมมันอืมมันยังมันยังไม่คลิกคือถ้ายิงได้สักทีเนี่ยผมว่ามันจะปลดล็อกไงแต่ก็ถือว่าโอเคโดยทรงแล้วโอเคอยู่นะอาจจะไม่ได้แบบ ฟอร์ม perfect เลิศเลออะไรก็ยังไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่าโดยทรงแล้วดูดูดีครับเลโดทอสซาตอนนี้ก็คงจะต้องเรียกความมั่นใจนะพยายาม นะพยายามที่จะ สร้างสรรค์พยายามที่จะใช้โอกาสให้ดีที่สุดแต่ว่ามันยังไม่มันยังไม่คลิกนะแล้วก็ได้จังหวะจุดโทษก็เหมือนคือว่ามัน อย่างว่าจุดโทษอะผมไม่เคยเรื่องจุดโทษนี่สังเกตไหมผมไม่เคยเอามาขยี้เพราะว่า หนึ่ง ผู้รักษาประตูด้วย ว่าเขาจะอ่านยังไง การตัดสินใจของคนเตะจะยังไงการตัดสินใจของผู้รักษาประตูเป็นยังไง บางทีนักเตะระดับโลกแม่งก็มีพลาดกันได้แหละอ่านะก็ต้องให้เครดิต ประตูเขาด้วย <laughs> นะครับก็ถือว่า ใช้ได้เลยนะครับตัวของพี่ข้าวดิกันไลฟ์เมื่อวานก็ถือว่าแม่ พละพลังเหลือเฟือนะครับพยายามที่จะต่อบอลแดนกลางนะอ่าก็ ช่วงแรกเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวบนพอช่วงครึ่งหลังก็ต้องมาเป็นมิดฟิลด์ตัวรับแทนพี่หมึกโทมัสปาเต้นะครับแต่ก็ถือว่าทำผลงานได้ดีนะพี่หมึกเองช่วงครึ่งแรกเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวเด้ง holding football ครึ่งหลังลงไปเป็นแบ็คขวาก็ถือว่าทำดีเลยนะ ขึ้นลงยังสุดอยู่นะครับบางทีขึ้นไปเป็นวิงแบ็คด้วย ผมว่าร่างกายตอนนี้ขออนุญาต ร่างกายตอนนี้ของพี่หมึกผมว่าค่อนข้างโอเคเลยอะนะทีมแพทย์ต้องดูแลดีๆนะเป็นอะไรมาช่วงนี้อีกเดี๋ยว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 ลำบากนะบอกก่อน ต้องดูแลดีพี่หมึกกลับมาอยู่ในฟอร์มที่ดีแล้วก็เล่นให้เราอย่างต่อเนื่องเห็นป่ะเออแสดงว่าก็ต้องชื่นชมทีมแพทย์ชื่นชมตัวการรักษาเนื้อรักษาตัวของพี่หมึกด้วยแหละว่าเขาดูแลตัวเองดีขึ้นอ่ะกลับมาแข็งแกร่งอีกดีอีกอีกครั้งหนึ่งอ่ะตอนนี้เรายิ่งขาดไม่ได้นะนะครับก็ต้อง ว่ากันไปคาราฟิโอลี่ครับเดี๋ยวน่าจะต้องเช็คนะเพราะอาการที่หัวเข่าดูแล้วไม่ดี ดูอาการผิดลูกไม่ดีนะครับแต่ว่าแม้ว่าจะเดินออกนอกสนามยังเดินได้อยู่ แต่ถ้าเธอให้ฟันตรงตรงๆผมว่าวัน อาทิตย์นี้ไม่น่ามี ถ้ามีคือปาฏิหาริย์น่ะ ถ้าถ้าเห็นคาราฟิโอลี่ลงมาได้นี่ถือว่าปาฏิหาริย์นะครับแล้วก็ เขาก็ทำบทบาทของเขาได้ดีในการเป็นแบ็ก invert นะครับเป็นแบ็กสมัยใหม่แล้วก็การเข้าสกัดการเข้าอะไรก็ถือว่าโอเคอยู่นะมีโอกาสยิงด้วยแต่บางทีบางจังหวะ มั่นใจเกินไปคู่ต่อสู้ยืนอยู่สองเนี่ยคุณจะฝ่าเนี่ยมันไม่ได้นะคารานะ <laughs> คู่ต่อสู้อยู่สองสามคนเนี่ยคุณจะฝ่าไปมันไม่ได้มันอันตรายนะครับและลูกที่เจ็บตัวก็คือจากลูกที่ตัวเองถูกแซะแหละ นะถูกแซะเลยทำให้เสียหลักอ่ะก็ก็ต้องเป็นบทเรียนไปก็ต้องตามลุ้นดูครับว่า จะหายไหมวิลเลียมซาลิบาเมื่อคืนนี้เป็นแมตช์สุดท้ายก่อนที่จะได้พัก นะก็ใส่เต็มที่เหมือนกันจะมีฟอร์มนิดๆหนึ่งที่อาจจะหลุดหลุดหน่อยแต่โดยรวมแล้วสมาธิก็ยังโอเคอยู่นะยังโอเคอยู่อ่า จะด้วยอาการล้าไหมอันนี้ผมผมคิดเองนะ น้องมันเล่นมาติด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 อะไรทีมชาติก็ติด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 นะบอลพรีเมียร์ก็ติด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 ยูฟ่าจะไม่เลยก็ลงมาทุกนัดน่ะ มันมีอาการล้ามั่งแล้วล่ะเพราะฉะนั้น ก็เอาวะถือว่าให้พักหนึ่งแมตช์ <laughs> เป็นโบนัส <laughs> ติดโทษทหารไปนะก็ให้พักในแมตช์ที่ลิเวอร์พูลหนึ่งแมตช์เติมความสดชื่นและการเผื่อจะให้ร่างกายได้กล้ามเนื้อมาได้คลายตัวผ่อนคลายสบายๆหน่อยนะไม่รู้ว่าผมว่าถ้าเบื่อผมเป็นทีมทีมแพทย์ผมว่าคงจะให้ให้ให้พักอ่ะช่วงจังหวะที่ไม่ได้ลงวันอาทิตย์เนี้ยให้พักให้ relax ซะหน่อยนะให้ร่างกายนะไม่รู้นะตามคิดผมนะเออนะส่วนมากันเยสครับก็ยังถือว่าเป็น เป็น ตัวหลักเป็นพี่ใหญ่ของเราได้นะครับและตอนนี้ฟอร์มผมว่ากำลังดีมากๆนะอ่า โดยรวมและการสั่งการการ control ทุกอย่างนะขึ้นอยู่กับเขาเลยตอนนี้จริงๆสำหรับมากันเยสพี่เสือเป็นไว้ช่วงครึ่งแรกก็รับมือทางขวาค่อนข้างดีนะครับเพียงแต่ว่าไปติดเหลืองไงพอไปติดเหลืองไปติดเหลืองในจังหวะที่ ในช่วงเวลาที่ยังไม่เหมาะเท่าไหร่ยังไม่จบครึ่งแรกก็ทำให้สถานการณ์ในครึ่งหลังนี่จะเล่นยากพี่ต้าเลยตัดสินใจ เอาวะ ส่งออกผมว่าก็เป็นการตัดสินใจที่ถูกนะเพราะไม่งั้น <laughs> แม่งเล่นสิบคนอีกแน่ๆเลยนะเพราะเขาเองเขาก็ต้องเจาะแน่เอ้ามึงติดเหลืองใช่ไหมกูเจาะทางมึงนี่แหละมาแล้วตัวไอ้ตัวของไอ้โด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 อะไรนะโอ้ก็ค่อนข้างไวนะก็สร้างความปั่นป่วนได้พอสมควรก็ถือว่าตัดสินใจได้ดีนะครับ อ่า พี่เดวิดรายาถือว่าช่วยเซฟแต้มให้เราโดยเฉพาะลูกเหินกายปัดด้วยแขนเดียวอือลูกนั้นมันมันต้องเข้าอ่ะแล้วบอลสายถ้าใครดูจากข้างหลังนะบอลสายมาแล้วแต่ดาวิดรายา มันคงแน่นอนจริงลูกแบบนี้นะครับกินยากกินยากโชว์ shot stopper ให้เห็นอีกแล้วการออกมาตัด ลูกเปิดลูก cross อะไรทุกอย่างทำได้ดีไม่มีที่ติก็ถือว่า นะฟอร์มโดยรวมมาตรฐานแล้วก็เก็บ clean sheet ได้อีกครั้งหนึ่งสำหรับดาวิดรายาไอ้หนูสเกลลี่เมื่อวานโดนแซวนิดหน่อยในเรื่องของการไม่เตรียมตัวนะครับทำให้ทีมต้อง เสียเปรียบอยู่สองนาทีนะอันนี้ต้องพี่ต้าผมว่าเขาคงต้องเก็บได้เก็บน้อยแหละเรื่องของต่างหูอ่าต้องต้องดูดีผมไม่แน่ใจในในพรีเมียร์ลีกเนี่ยอนุญาตหรือเปล่านะแต่ในยูฟ่ายุโรปไม่อนุญาตแน่นอนครับมันอันตรายการกระเบียดกระแทกกระทันเดี๋ยวถูกชื่อดึงนะคือคุณต้องเตรียมพร้อมอ่ะเตรียมพร้อมให้พร้อมที่สุดอ่ะ ลงสนามแล้วยังลงไม่ได้กรรมการยังบอกห้ามลงยังต้องดึงต่างหูแล้วต่างหูแม่งก็ดึงยากนะ ใช่ป่ะเออ เสียเปรียบร่วมร่วมสองนาทีช่วงสองนาทีนั้นถ้าเกิดอะไรขึ้นมาโอ้โหมันมันจะเป็นอะไรที่เสียหายและ มันพลาดในเรื่องเรื่องง่ายๆอย่างเงี้ยเพราะนั้นจะต้องเก็บทุกเม็ดจริงๆใครอาจจะดูว่าเฮ้ยมันอย่าไปซีเรียส คือมันไม่เกิดอะไรขึ้นมันไม่ซีเรียสไงแต่จังหวะนั้นไอ้สองนาทีนั้นที่เราเล่นสิบคนแล้วทะลึ่งถูกตีเสมอเนี่ย งานเข้านะบอกก่อน <laughs> นะเพราะนั้นไอ้จุดเล็กจุดน้อยพวกนี้แหละจะต้องแบบเตรียมตัวให้ดีอ่ามึงไม่ต้องใส่ลงมาหรอกมึงมาแข่งบอลไม่ได้มาเดินแบบใช่ป่ะเออแข่งบอลสวมสตั๊กหนูมึงจะใส่ทำไมอันตราย <laughs> ดีจงดีใจไปกระแทกกันเดี๋ยวโอ้โหเออแหว่งงานเข้าอีกอืมนะก็เตือนไว้เตือนไว้ <laughs> นะครับเพราะนั้นก็ถือว่าโดยรวมว่าก็เราก็ทำตามเป้าแหละแม้ว่าจะ ฟอร์มอาจจะไม่สวยหรูช่วงนี้อย่าไปหวังฟอร์มสวยหรูจากทีมเรา ถล่ม สี่ห้าศูนย์ เหมือนดูที่แล้วไม่มีไม่มี <laughs> ช่วงนี้โดยเฉพาะการขาด playmaker อย่างมาร์ตินเออร์เดนการ์ดด้วยนะครับการขาดบูกโยซาก้าตอนนี้เอาแค่นี้หนึ่งศูนย์ หนึ่งสองก็เอาแล้วตามเป้าสามแต้มนะอย่าเพิ่งไปคาดหวังอะไรมากดูองค์ประกอบโดยดูทรัพยากรตอนนี้ก่อนว่าไหวไม่ไหวนะครับอ่ะในขณะที่ค่อนข้างแน่นอนแล้วนะว่าแมตช์ที่จะเจอกับลิเวอร์พูลเนี่ย เราไม่มีแน่นอนอ่ะผมตีนะอ่ะอย่างกัปตันมาร์ตินไม่มีแน่นอนมนุษย์ไม้ยังไงก็ไม่มา <laughs> ถ้ามาคือปาฏิหาริย์นะอาจจะเก็บหรือเปล่าพี่ต้าอาจจะเก็บตัวหรือเปล่าทั้งซาก้าทั้งมนุษย์ไม้นะ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงถือว่าโอเคถือว่าโอเค กัปตันมาร์ตินการ์ดไม่มีครับคาราฟิโอลินตัดเลยไม่น่ามีถ้ามีคือปาฏิหาริย์อ่ะเอาพูดอย่างนี้เหมือนกันนะครับในรายของวิลเลียมซาลิบาแบนแน่ๆเพราะฉะนั้นเราจะขาดห้าตัวหลัก นะครับขาดห้าตัวหลักแต่ แต่พอมาดูขุมกำลังที่เหลือ เอ้ย มันยังโอเคอยู่นะ ยังโอเคพอมีทรงอยู่ นะยังโอเคพอมีทรงอยู่เพราะว่าอะไรเมื่อลองมาไล่ตัว ไล่ดูตำแหน่งแต่ละตำแหน่งที่น่าจะเอาลงมาได้ ผมตีเลยนะว่าสี่คนนั้นคือไม่มีนะ นะทั้งตัวของอ่า ซาก้ามาร์ตินเอเลนการ์ดคาราฟิโอลี่อ่าแล้วก็ตัวของยูรินติเบอร์ผมตีว่าสี่คนนั้นไม่มีนะเพราะฉะนั้นมาดูขุมกำลังที่เหลือที่ลองจัดดูเล่นๆลองจัดดูเล่นๆเอ้ามันไม่ขี้เหร่นะเอาสมมุตินะสมมุติอย่าไปอย่าเพิ่งไปซีเรียส คือบางทีคนมันก็ต้องคิดอะไรแบบ เผื่อๆไว้บ้างนะแล้วก็เอานำนำเสนอนะอ่าใครเห็นด้วยไม่เห็นด้วยก็เม้นมาตอนนี้เปิดโอกาสเม้นมาตลอดเลยเมื่อวานนี้ก็มีเข้ามาเม้นของไอ้แมนซิตี้มาว่ากากเกิดก็ดีดเลย <laughs> ไม่โต้ตอบไม่ได้ดีดเอาไปเลยโอ้ตอนนี้เป็นธานอส <laughs> ตอนนี้นะครับเอามาดูเล่นๆกัน เรามีดาวิดไลย่าถูกไหมอ่าดาวิดไลย่าลงตัวจริงแน่นอนครับซาลิบาลงตัวจริงแน่นอนนะ ในเมื่อเรายังไม่มีเซนเตอร์ฮาล์ฟที่เราจะขาดอ่าขาดตัวของวิลเลียมซาลิบาเรามีบากันเยสลงเป็นตัวหลักแล้วใช่ไหม ซาลิบาไม่อยู่ ยาคุบเหรอ อืม <laughs> ยาคุบเหรอสำหรับตัวผมผมยังไม่ไว้วางใจยาคุบนะชั่วโมงนี้นาทีนี้นะอ่ะพี่เสือเป็นไว้ยังมีใช่ไหมพี่เสือเป็นไว้จังหวะก่อนที่จะมาอยู่กับเราเล่นอะไรอยู่ครับเล่นเซนเตอร์ฮาล์ฟเอาพี่เสือมายืนคู่เลยอ่ามายืนคู่วิลเลียมซาลิบาเอ้ยวิล <coughs> มายืนคู่กับมากันเยสไปเลย เอางั้นเนี่ยเออลองดูอ่ะ ผมว่าพี่ตาคงไม่ใช้คิวีออ่ะ นะครับอันนี้ในกรณีที่พวกเจ็บๆจะไม่หายนะถ้าหายถึงปฏิหารเอาเท่าที่มีอยู่ตอนนี้ก่อนนะจากพี่เสือเป็นไว้มายืนเซนเตอร์คู่กับ มากันเยสไปเลยให้มันรู้ไปเด้อ่ายืนทางขวาใช่ไหม แบ็คขวาพี่บึกวันนั้นเล่นได้ใช่ไหมพี่บึกลงมา ทาเครุโตเบียสุยังไม่หายเจ็บถูกเปล่าอ่า พี่บึกลงมายืนแบ็คขวาอีกรอบนึง อืมอาจจะมีตัวช่วยซ้อนช่วยอะไรมาช่วยกันว่ากันนะครับนะอันนี้มองทางเราก่อนเลยไม่ได้มองทางเขานะ แบ็คซ้ายคาราโฟลี่ถ้าเผื่อไม่ได้ลงจริงพี่อเล็กซานเดอร์ชินโก้หายลงมาแล้วนะครับ หายมาแล้วนะอ่าเพราะนั้นก็ เอาสิว่ามันก็ต้องวัดกันน่ะ อย่าเพิ่งมาบอกว่าโอ้ลงไปเป็นบ่อคือมันไม่มีตัวจะลงอ่ะนึกออกไหมหรือคุณจะเอา คิว อาร์ ถ้าเลือกเอา คิว อาร์ กับชินจินโก้ถ้าถามผมผมเอาชินจินโก้ นะตอนนี้ที่มันมีอยู่ตอนนี้นะเพราะนั้นแผงหลังมันจะมีแบ็กซ้ายโบเลสเดอร์จินโก้ครับเซนเตอร์ฮาร์เป็นกาเบรียลมากันเยสจับคู่กับพี่เสือเป็นไว้โดยมีพี่หมึกยืนแบ็คขวาแม่งเลยอ่าไม่รู้ไปนะครับกองกลางพี่หมึกไม่อยู่แล้วใช่ไหมพี่หมึกไปยืนแบ็คขวาพี่ข้าวเดกันไลครับปักหลังมิดฟิลด์โฮเดนฟุตบอลไปอ่าเอางั้นงั้นเลยดีป่ะ นะแล้วก็มิเกลเมริโน่ก็ยังอยู่นะครับมิเกลเมริโน่ยังอยู่อย่าลืมอยู่นะก็เอามิเกลเมริโน่ลงแล้วก็อีกคนนึงจะเป็นอีธานก็ได้หรือจะเป็นเลโดทอสซาก็ได้เล่นในบ้านส่งไปเลย <laughs> ให้เลือกเอาระหว่างทอสซากับอีธานแม่ชั่วโมงนี้ใจมันไปทางอีธานเล็กๆนะอยากเห็นอยากเห็น ลงเกมใหญ่ไปเลยให้มันรู้ไปอ้าวถูกไหมอย่างเมื่อวานนี้ตัวของลุยส์สเกลลี่ลงมาเลยยื่นแบ็กซ้ายนะ จังหวะปุ๊บพี่แกได้บอลพี่แกพี่พุ่งเข้าเป็น back inward เลยเห็นไหมแสดงว่าน้องแม่งมีความมั่นใจ เออน้องมามั่นใจอ่ะเพราะฉะนั้นแหมอีธานก็น่าน่าจะส่งหรืออาจจะ ทอสซาลงไปก่อนก็ได้นะหรือจะเอาคายเอาแวดลงมาก็ได้แล้วทอสซาดืนหน้าโอ้มันยังได้ได้อยู่นะครับทางซ้ายมาร์ตี้ตอนนี้จองถือว่าฟอร์มเยี่ยม นะทางขวาจะเชซุสก็ได้หรือจะเอาเป็นไรฮิมเราก็ยังมีทรงอยู่หน้าเป้าจะคลายเอาแวดหรือจะเป็นเชซุส มันก็ยังเป็นทรงมีอีกทีมหนึ่งที่แบบเฮ้ย ยังยังพอมีทรงให้เห็นน่ะมันไม่ได้ถึงขนาดว่าโอ้โหแหว่ง จนแบบหลงจ้งอะหลายคนถอดใจไปแล้วยอมแพ้แล้วแมตช์เจอลิเวอร์พูลแพ้แล้วโอ้โหแม่งผู้มาก่อนการ สู้ไม่ได้แน่นอนนะโอ้ยยังไม่ได้สู้เลย ยังไม่ได้ออกหมัดเลยแม่งยอมแพ้แล้วโอ้ยน่า มาลองจัดโตทูอย่างเงี้ยเฮ้ยยังพอมีทรงอยู่นะยังพอมีทรงอยู่เพราะนั้นก็ เดี๋ยวไปว่ากันเดี๋ยวไปว่ากันหน้างานนะเล่นในบ้านด้วยนะครับพี่ต้าบอกแล้วเอาหน้าเดี๋ยวฟอร์มน่าจะคืนฟอร์มก็เชื่อมั่นเขาหน่อยใช่ไหมไม่ใช่พี่ต้าบอกคืนฟอร์มหมูนักเตะมีแค่นี้จะคืนฟอร์มตาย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 วันอาทิตย์ปิดไฟนอนเลย <laughs> ปิดไฟนอนว้าวเออ ต้องให้กำลังใจทีมมันต้องมีความหวังที่มนุษย์เรามันอยู่ยังมีความหวังวันที่หนึ่งวันที่สิบหกพวกเรายังหวังกันอยู่เลยเห็นไหมแม้ว่าจะเจ็บมาจากความผิดหวังหลายรอบ <laughs> นะนะก็ประมาณนี้แล้วกันไม่รู้ผมผมเป็นความมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเรายังมีตัวทีเด็ดเรายังมีตัวที่เอามาทดแทนพอได้พอได้แต่ว่าถ้าเกิดในกรณีที่อ่ะ บูโยสก้าเกิดฟิตขึ้นมาอ่าทางยูเรนทิมเบอร์เปลี่ยนฟิตขึ้นมาคาราฟูนี่หายเจ็บปาฏิหาริย์อันนั้นก็เป็นเรื่องของความโชคดีโชคชะตาช่วยเหลือเราบ้างละกัน ประมาณนี้ <laughs> รูปร่างหน้าตาคร่าวๆในสไตล์ที้ฮวยนะครับก็ เดี๋ยวไปว่ากันนะมีเวลาอีกสองวันนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็ สนับสนุน หมึกคลาสสิกของที้ฮวยด้วยละกันนะครับขนาดหนึ่งร้อยกรัม สามร้อยยี่สิบบาทส่งทั่วไทยครับถ้าเบิดสั่งสามกล่องขึ้นไปคิดเพียงแค่สามร้อยบาทนะเกรด A หมึกแก้วเกรด A ครับผ่านกรรมวิธีทำความสะอาดไม่ใส่สารปรุงแต่งไม่ใส่สารกันบูดใดทั้งสิ้นอยู่ได้สามเดือนนะครับแต่เชื่อเลยถ้าเปิดกล่องแล้วครึ่งชั่วโมงหมด <laughs> อร่อยจริงๆนะครับ ฝากสนับสนุนกันด้วยละกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับให้กับที้ฮวย Channel Arsenal แฟนคลับด้วยครับปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยส่งกำลังใจให้พี่น้องเจ้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ตามสามจังหวัดชายแดนภาคใต้และทั่วประเทศครับคุณสุดยอดอยู่แล้วเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับผม สวัสดีครับ <laughs> อย่าเพิ่งยอมอะไรง่ายๆเด้